สมัยแรก พระป่า พระธรรมยุต ก่อนพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เป็นอย่างไร สมัยแรก พระป่า พระธรรมยุต ก่อนพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เป็นอย่างไร เมื่อกล่าวถึงพระป่าภาพที่นึกถึงก็เป็นพระที่ออกไปธุดงค์แสวงหาสถานที่สงบสงบเพื่อบำเพ็ญสมาธิภาวนา โดยพระป่าที่ได้รับการยกย่องในสายพระป่าที่ได้รับการยกย่องเป็น พระอาจารย์ใหญ่สายวัดป่าก็ต้องยกให้พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่มีสิทธิ์เป็นพระธุดงค์กรรมฐานที่ชาวบ้านศรัทธาเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะทางจังหวัดอุดรธานีหนองคายนครพนมสกลนคร อุบลราชธานีนครราชสีมาขอนแก่น และจังหวัดอื่นๆ แล้วก่อนหน้าพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตพระป่าธรรมยุตสมัยแรกเป็นอย่างไร คำถามนี้อาจารย์ธวัชชัยยอดพิชัยตอบไว้ในบทความชื่อต้นวงพระป่าธรรมยุต สมัยรัชกาลที่3ซึ่งจะเห็นในจิตรกรรมฝาผนังภายในหอพระไตรปิฎกวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ เมื่อกล่าวถึงพระภิกษุในพระพุทธศาสนานั้น จะแบ่งออกได้เป็นสองฝ่ายนะครับคือฝ่ายคันธธุระ และฝ่ายวิปัสสนาธุระ พระภิกษุฝ่ายคันธธุระจะศึกษาพระปริยัติธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อให้เกิดความรอบรู้ในหลักธรรมเพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติและสั่งสอนผู้อื่นต่อไปนะครับ ส่วนใหญ่พระภิกษุฝ่ายคันธธุระมักจะอยู่ที่วัดในเมืองหรือหมู่บ้าน เพื่อความสะดวกในการแสวงหาความรู้เพื่อตนเองจากแหล่งความรู้ต่างๆและ ได้ใช้ความรู้นั้นสั่งสอนผู้อื่นได้ง่าย ได้บ่อยครั้งและได้เป็นจำนวนมากจึงเรียกพระภิกษุฝ่ายนี้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นฝ่ายคามวาสีหรือ พระบ้านนะครับ ส่วนพระภิกษุฝ่ายวิปัสสนาธุระนำเอาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไปประพฤติปฏิบัติอย่างเคร่งครัดจริงจังโดยเน้นที่การฝึกจิตในด้านสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาการปฏิบัติเพื่อให้บรรลุมรรคผลนิพพานต่อไปนะครับ ความจำเป็นดังกล่าวต้องหาที่สงบสงัดห่างไกล ต่อการรบกวนจากภายนอกในรูปแบบต่างๆดังนั้น พระภิกษุฝ่ายนี้จึงออกไปสู่ป่าเขาแสวงหาสถานที่เพื่อที่จะบำเพ็ญสมาธิภาวนา อย่างได้ผลจึงเรียกพระภิกษุฝ่ายนี้ว่าฝ่ายอรัญญวาสีหรือ พระป่าหรือพระธุดงค์ พระป่าในไทยถ้าในรอบกว่าศตวรรษที่ผ่านมาแบ่งเป็นสายใหญ่ๆ2สายนะครับคือสายแรกเป็นพระป่าฝ่ายธรรมยุตหรือเรียกว่าสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ส่วนสายที่สองเป็นพระป่าฝ่ายมหานิกายที่เป็นหลักใหญ่คือสายหลวงพ่อชาสุภัททูวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานีและหลวงพ่อสนองกตปุญญูวัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรีนะครับ ในเบื้องต้นนี้ ผู้เขียนบทความท่านว่าขอเสนอข้อมูลพอสังเขป ที่กล่าวถึงพระป่าธรรมยุต ในภาคอีสานนะครับข้อมูลแรกมาจากต้นตระกูล กรรมฐานแสดง โดยพระราชสังวร พระยานท่านพุทธานิยูนะครับวัดป่าสารวันอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเนื่องในวันบุรพาจารย์เมื่อวันที่2ธันวาคมพุทธศักราช 2539 นะครับ ท่านบอกว่า บูรพาจารย์หมายถึงอาจารย์ผู้เกิดก่อนเรา ท่านเกิดก่อนเราท่านบวชก่อนเราท่านสอนเรามาก่อนจึงได้ชื่อว่าบูรพาจารย์นะครับ อันดับของพระบูรพาจารย์ในภาคอีสานอันดับแรก ท่านอริยกวีอ่อน พระอริยกวีอ่อนเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านได้ไปอุปสมบทในสำนักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ซึ่งสมัยนั้นพระองค์ยังทรงอุปสมบทอยู่ ยังไม่ทรงลาผนวชออกมาครองเมืองแล้วท่านผู้นั้นก็ได้ศึกษา พระปริยัติธรรมเรียนรู้พระธรรมวินัยแล้วก็นำ ธรรมวินัยซึ่งถอดแบบจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ไปประดิษฐานคณะพระกรรมฐานธรรมยุตสงฆ์ที่วัดศรีทองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมื่อสิ้นบุญบารมีของท่านอริยกวีอ่อน ก็ตกทอดมาถึงท่านพันธุละ ซึ่งเป็นสหธรรมิกของท่าน ถัดจากนั้นก็มาถึงยุคของพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์จันสิริจันโท เจ้าพระคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ท่านบริหารกิจการพระศาสนาทั้งฝ่ายปริยัติ และทั้งฝ่ายปฏิบัติ ภาษากฎหมายเขาเรียกว่าคันธธุระและวิปัสสนาธุระ คันธธุระมีหน้าที่จัดการบริหารปกครองคณะสงฆ์ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้ตราเป็นกฎหมายสงฆ์ขึ้นมาเรียกว่าพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ และก็จัดการศึกษาพระปริยัติธรรมคือสอนนักธรรมสอนบาลีสอนทั้งการปฏิบัติธุดงค์กรรมฐานสอนจนกระทั่งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน เป็นนักปฏิบัติที่ยอดเยี่ยม ขนาดขึ้นนั่งบนธรรมาสน์พอขยับตัวขาหักยังนั่งเทศเฉยเลย ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์นี่แหละท่านมีลูกศิษย์สององค์องค์หนึ่งคือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติสสมหาเถระ ตอนนี้มาแยกสายกันสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติสสมหาเถระ เป็นผู้ทำธุระในฝ่ายคันธธุระและลูกศิษย์อีกองค์หนึ่งก็คือพระเดชพระคุณหลวงปู่เสากันตะสีโล หลวงปู่เสากันตะสีโลนี้ทำหน้าที่เฉพาะฝ่ายปฏิบัติฝ่ายเดียว พระธุดงค์ในภาคอีสานที่ออกธุดงค์ไปตามหัวเมืองน้อยใหญ่ตามป่าตามชนบทเป็นองค์แรกเท่าที่รู้มาก็คือหลวงปู่เสากันตะสีโล หลังจากที่ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วประมาณ6 พรรษา ก็มาได้ลูกศิษย์องค์สำคัญคือพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนี้เป็นกำลังสำคัญถ้าจะเปรียบเทียบผู้สอนหนังสือหลวงปู่เสาสอนได้เฉพาะแต่ระดับประถมและมัธยม แต่หลวงปู่มั่นสอนถึงระดับมหาวิทยาลัยจนถึงปริญญาเอก ทีแรกหลวงปู่มั่นมาเรียนกรรมฐานกับหลวงปู่เสา แต่บุญบารมีหลวงปู่มั่นนั้น บุญวาสนาของท่านมีปฏิภาณรวดเร็วการปฏิบัติธรรมก้าวหน้าได้ดีแล้วลงผลสุดท้ายขั้นสมถะ พระอาจารย์เสาสอนพระอาจารย์มั่นขั้นวิปัสสนาพระอาจารย์มั่นย้อนกลับมาสอนพระอาจารย์เสา อาจารย์กลับเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์กลับเป็นอาจารย์ แต่ท่านก็ยังมีความเคารพต่อกันอย่างสุดซึ้ง ซึ่งหาความเคารพของพระภิกษุสามเณรปัจจุบันนี้มีต่อครูบาอาจารย์นั้นจะเปรียบเทียบอย่างท่านไม่ได้เลย แม้ว่าท่านจะเก่งกว่าอาจารย์ในทางภูมิจิตภูมิธรรม ท่านก็ไม่เคยลบหลู่ดูหมิ่นอุปัชฌาย์อาจารย์ของท่าน เคารพปฏิบัติอยู่จนกระทั่งมรณภาพตายจากกันไป อันนี้คือจุดเริ่มของพระธุดงค์กรรมฐานในสายภาคอีสาน อยู่มาภายหลังพระอาจารย์สิงห์คตายาคโมหลวงปู่ดูลอตุโลไปเรียนหนังสือที่วัดสุทัศน์จังหวัดอุบลราชธานี พอดีในพรรษานั้นพระอาจารย์มั่นไปจำพรรษาที่วัดบุรพาซึ่งอยู่ในเมืองเดียวกันไม่ทราบว่าเป็นพ.ศ.เท่าใด ทีนี้พระอาจารย์ดุลกับพระอาจารย์สิงห์เวลาว่างจากเรียนพระปริยัติธรรมว่างจากการสอนหนังสือ เมื่อก่อนนี้โรงเรียนชั้นประถมนี้อยู่ในวัดนะครับ พอตกค่ำก็ไปเฝ้าพระอาจารย์มั่นไปเรียนกรรมฐานไปฟังเทศน์ฟังธรรมพระอาจารย์มั่นในทางปฏิบัติสมาธิ สมถภาวนาแล้วมาปฏิบัติตามเกิดผลจิตสงบเป็นสมาธิมีสภาวะรู้ตื่นเบิกบานมีมิติมีความสุข ทั้งสององค์ท่านก็เลยตัดสินใจ เลิกเรียนปริยัติธรรมติดตามพระอาจารย์มั่นไปเป็นลูกศิษย์เดินธุดงค์ไปทั่วภาคอีสาน ต้นวงพระป่าธรรมทูต สมัยแรกมีอยู่มากคือสมัยที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงครองสมณเพศเป็นวชิระญาณภิกขุในสมัยรัชกาลที่3หนังสือประวัติคณะธรรมยุต จัดพิมพ์เนื่องในวาระงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในโอกาสที่ วันพระบรมราชสมภพครบ200 ปีในวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2547 โดยคณะกรรมการบริหารคณะธรรมยุตได้ค้นคว้ากล่าวถึงการที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงฟื้นฟูการศึกษาฝ่ายวิปัสสนาธุระไว้ว่า ทรงฟื้นฟูการศึกษาฝ่ายวิปัสสนาธุระ การคณะสงฆ์ไทยแต่โบราณมาจัดการปกครองออกเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายคามวาสี มีหน้าที่เอาธุระศึกษาเล่าเรียนพระคัมภีร์เรียกว่าฝ่ายคณะธุระ มีพระสังฆราชาหรือพระสังฆราชเป็นประมุขปกครองดูแลและมีพระสังฆนายกรองลงมาเป็นผู้ช่วย ฝ่ายอรัญญวาสีมีหน้าที่เอาธุระศึกษาอบรมทางสมถะและวิปัสสนาเรียกว่าฝ่ายวิปัสสนาธุระ มีพระสังฆราชาหรือพระสังฆราชเป็นประมุขปกครองดูแลและมีพระสังฆนายกรองลงมาเป็นผู้ช่วยเช่นเดียวกัน แต่ละฝ่ายต่างปกครองดูแลคณะของตนโดยไม่ขึ้นแก่กัน แบบแผนการคณะสงฆ์ของไทยได้ดำเนินมาในลักษณะนี้จนถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายจึงได้มีการเปลี่ยนแปลงคือมีพระสังฆราชาหรือพระสังฆราชซึ่งต่อมาเรียกว่าสมเด็จพระสังฆราชแต่พระองค์เดียวเป็นประมุขของสังฆมณฑล แต่ให้มีพระสังฆนายกฝ่ายคมวาสีและพระสังฆนายกฝ่ายอรัญญวาสี ซึ่งต่อมาเรียกว่าฝ่ายขวาและฝ่ายซ้ายเป็นผู้ช่วยสมเด็จพระสังฆราช ปกครองดูแลในฝ่ายนั้นๆแบบแผนการคณะสงฆ์ลักษณะนี้ได้ดำเนินสืบมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์จึงได้มีการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่รัชกาลที่ ตั้งแต่รัชกาลที่ 1เป็นต้นมาได้เปลี่ยนแปลงการ คณะสงฆ์จากเดิมที่จัดเป็นฝ่ายคามวาสีและฝ่ายอรัญญวาสี เป็นฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ โดยให้แต่ละฝ่ายปกครองดูแลทั้งพระสงฆ์สามเณร คามวาสีและอรัญญวาสีดังปรากฏในสร้อยนามสมเด็จ พระราชาคณะเจ้าคณะใหญ่ฝ่ายเหนือ และเจ้าคณะใหญ่ฝ่ายใต้ว่า มหาอุดรคณิสรบวรสังฆรามคามวาสีอรัญญวาสี และมหาทักษิณคณิสรบวรสังฆราม คามวาสีอรัญญวาสี ทั้งนี้เพราะพระสงฆ์สามเณรฝ่ายอรัญญวาสีมีน้อยลงจนไม่พอที่จะจัดการปกครองเป็นฝ่ายหนึ่งตั้งหากเช่นแต่ก่อน แต่ยังคงให้มีเจ้าคณะใหญ่ฝ่ายอรัญญวาสีไว้โดย ไม่มีวัดในปกครองเพราะมีหน้าที่ต้องตามเสด็จสมเด็จพระเจ้าแผ่นดิน มาถึงสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อมีการตราพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองคณะสงฆ์รศ112 ขึ้นแล้ว ตำแหน่งเจ้าคณะใหญ่ฝ่ายอรัญญวาสีก็เป็นอันยกเลิกไปเพราะไม่มีวัดฝ่ายอรัญญวาสี ขึ้นอยู่ในปกครอง จากลักษณะการปกครองคณะสงฆ์ของไทยแต่โบราณมาจะเห็นได้ว่าฝ่ายวิปัสสนาธุระถือว่าเป็นหน้าที่ที่ พระสงฆ์สามเณรจะต้องศึกษาอบรมกันอย่างจริงจัง สมเด็จพระเจ้าแผ่นดินก็ทรงอุปถัมภ์บำรุงอย่างเต็มที่ถึงกับทรงตั้งพระสังฆราชาและพระสังฆนายกปกครองดูแลกันเองอย่างเป็นเอกเทศ แต่การศึกษาอบรมฝ่ายวิปัสสนาค่อยจืดจางลงตามลำดับพระสงฆ์สามเณรฝ่ายอรัญญวาสีก็ลดน้อยลงตามกาลวัดฝ่ายอรัญญวาสีก็ลดน้อยลงจนไม่พอที่จะจัดการปกครองเป็นฝ่ายหนึ่งหรือคณะหนึ่งต่างหากจากฝ่ายคามวาสี ในที่สุด ฝ่ายอรัญญวาสีหรือคณะอรัญญวาสีก็เป็นอันยกเลิกไปพระสงฆ์สามเณรฝ่ายอรัญญวาสี ที่ยังคงพอมีอยู่จึงรวมอยู่ในปกครองของฝ่ายคามวาสีสืบมาจนปัจจุบัน เป็นอันว่าธุระหรือหน้าที่ประการหนึ่งของพระสงฆ์สามเณรก็คือวิปัสสนาธุระ ได้ถูกลืมเลือนไปหรือได้รับการเอาใจใส่น้อยลงตามลำดับ จนเกือบจะไม่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ในตอนปลายรัชกาลที่ 2 ได้มีความพยายามที่จะฟื้นฟูการศึกษาฝ่ายวิปัสสนาธุระให้เข้มแข็งขึ้นครั้งหนึ่งโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้ทรงพระกรุณาโปรดให้อาราธนาพระเถราจารย์ฝ่ายวิปัสสนาธุระทั้งในกรุงและหัวเมืองเข้ามาตั้งเป็นพระอาจารย์บอกกรรมฐาน แล้วส่งไปประจำอยู่ตามวัดต่างๆทั้งในกรุงและหัวเมือง เพื่อสั่งสอนพระกรรมฐานแก่พระสงฆ์สามเณรและอุบาสกอุบาสิกา แต่พระอาจารย์กรรมฐานที่ทรงพระกรุณาโปรด ให้อาราธนาทั้งจากในกรุงและจากปากใต้ฝ่ายเหนือครั้งนั้นก็มีเพียง76รูป ฉะนั้น การฟื้นฟูการศึกษาฝ่ายวิปัสสนาธุระเมื่อครั้งนั้นจึงคงเป็นไปไม่ได้ทั่วถึงและเมื่อสิ้นรัชกาลที่2แล้ว ไม่ปรากฏหลักฐานว่าได้มีการดำเนินการอย่างใดต่อไปอีก จากที่กล่าวมา จะเห็นได้ว่าการศึกษาของภิกษุสามเณรฝ่ายคันธธุระเจริญก้าวหน้าเป็นอันมากเพราะได้รับการส่งเสริมและเอาใจใส่ดูแลด้วยดีตลอดมาอย่างต่อเนื่อง ส่วนการศึกษาฝ่ายวิปัสสนาธุระกลับซบเซาลงไปตามลำดับเพราะขาดการส่งเสริมและเอาใจใส่อย่างจริงจัง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมัยเมื่อเสด็จประทับณวัดสมรายนั้น นอกจากทรงกวดขันให้ภิกษุสามเณรที่ถวายตัวเป็นศิษย์ศึกษาเล่าเรียนฝ่ายคันธธุระ หรือพระปริยัติธรรมอย่างจริงจังแล้ว ยังทรงแนะนำให้ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ทั้งทางสมถะและทางวิปัสสนา ให้ภิกษุสามเณรที่เป็นศิษย์หลวงทั้งหลายได้ศึกษาและปฏิบัติได้ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือทาง พระพุทธศาสนาแสดงแนวทางการศึกษาอบรมทั้งทางสมถะและวิปัสสนาไว้หลายเรื่องเช่น วิปัสสนาวิธี วิปัสสนากรรมฐาน อารักขกรรมฐาน4พรหมจริยกถาเป็นต้น แม้พระองค์เองก็ทรงนำในทางปฏิบัติดังเป็นที่ทราบกันว่าเมื่อถึงหน้าแล้งจะทรงนำพระศิษย์หลวงออกจาริกไปตามป่าเขาในหัวเมืองต่างๆในมณฑลนครชัยศรี มณฑลราชบุรีมณฑลอยุธยามณฑลนครสวรรค์ ตลอดไปจนถึงมณฑลพิษณุโลกเพื่อบูชาปูชนียสถานสำคัญ และแสวงหาที่วิเวกเจริญสมถะและวิปัสสนากรรมฐานเป็นประจำทุกปี เป็นการวางแบบอย่างให้ภิกษุสามเณรในคณะธรรมยุตถือเป็นแนวทางการศึกษาและปฏิบัติพระศาสนาสืบด้วย ด้วยเหตุนี้จึงปรากฏว่าพระสงฆ์ธรรมยุตในชั้นต้นมักเป็นผู้เอาธุระทั้งสองอย่างเป็นส่วนใหญ่กล่าวคือในฤดูฝนอยู่จำพรรษาตามอารามศึกษาเล่าเรียนพระคัมภีร์เป็นการเอาธุระฝ่ายคันธธุระ เมื่อถึงฤดูแล้งมักจาริกไปตามป่าเขาเพื่อแสวงหาที่วิเวกเจริญสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน เป็นการเอาธุระฝ่ายวิปัสสนาธุระ พระเถรานุเถระธรรมยุตในยุคแรกจึงมักเป็นที่ปรากฏต่อสายตาสาธุชนว่าเป็นพระกรรมฐาน แม้พระเถระผู้ใหญ่จำนวนมากก็ปรากฏชื่อเสียงเกียรติคุณในทางวิปัสสนาธุระเช่น พระอมราภิรักษ์ เกิดอมโลปท9วัดบรม นิวาสถาน สมเด็จพระวรรัตน์ทัพพุทธสิริปท9วัดโสมนัสวิหาร สมเด็จพระพุทธาจารย์ศรีอโนมสิริปท9วัดปทุมคงคา สมเด็จพระพุทธาจารย์เขียว จันทสิริปท8วัดราชาธิวาส พระอุบาลีคุณูปรมาจารย์ จันสิริจันทูปท4วัดบรมนิวาส พระครูสิริปัญญามุนีอ่อนเทวนิภูเจ้าคณะธรรมยุตจังหวัดปราจีนบุรี พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเป็นต้น เพราะเหตุนี้จึงได้ถือเป็นประเพณีนิยมในคณะธรรมยุตว่าพระเถรานุเถระ เป็นผู้ปกครองหมู่คณะควรเป็นผู้เอาใจใส่ในวิปัสสนาธุระ คือปฏิบัติกรรมฐานด้วยแม้จะพำนักอยู่ในอารามที่เป็นคามวสีทั้งนี้เพื่อจะได้เป็นแบบอย่างแก่ภิกษุสามเณรในปกครองสืบไป พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อทรง ผนวชอยู่จึงได้ชื่อว่าทรงเป็นผู้ฟื้นฟูการปฏิบัติกรรมฐานให้เป็นที่นิยมในหมู่ภิกษุสามเณรขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และยังผลให้เป็นที่นิยมแพร่หลายตลอดไปถึงพุทธศาสนาทั่วไปในเวลาต่อมาด้วย ในหนังสือประวัติคณะธรรมยุตทำให้เห็นภาพต้นวง พระป่าธรรมยุต ในสมัยรัชกาลที่3ที่เกิดจากการที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นผู้ฟื้นฟูฝ่ายวิปัสสนาธุระดังปรากฏในพระสงฆ์ธรรมยุตในชั้นต้นมักเป็นผู้เอาธุระทั้งสองอย่างเป็นส่วนใหญ่คือเป็นทั้งพระบ้านและพระป่า อันหนึ่ง ก็คือภาพสะท้อน สภาพความเป็นธรรมชาติที่ยังมีอยู่มากในอดีตที่ป่ากับชุมชนยังไม่ได้แยกออกจากกันอย่างชัดเจน ดังเช่นสังคมยุคสมัยปัจจุบันที่ชุมชนสังคม เมืองขยายรุกไปยังป่าดังที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้